บอลดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันนี้กลับมาพร้อมกับฟุตบอลแจ่มๆ หก คู่อีกเช่นเคยประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เราไปเริ่มต้นกันที่กระชับมิตรสโมสรครับ เอซีมิลานเจอกับบาร์เซโลนา คู่นี้ ห้า นัดล่าสุดที่เคยเจอกัน แพ้ชนะมากันคนละ สอง เกม เสมอ หนึ่ง เกม แต่บาร์ซ่าเพิ่งถล่มเรอัลมาดริดมา สามศูนย์ กับเกมอุ่นเครื่องล่าสุด สวนทางกับเอซีมิลานที่ยังเสมอยูเว่ไป สองสอง คู่นี้เชื่อใจบาร์เซโลนา ปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับอินเตอร์มิลาน สาม เกมอุ่นเครื่องล่าสุดของเปแอสเชชนะมาได้เพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้น แถมเกมล่าสุดเพิ่งแพ้ทีมจากเจลีกอย่างเซเรโซโอซาก้าไป สามสอง คู่นี้เชื่อใจอินเตอร์มิลาน ไปกันต่อที่ศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก ซิมบูจากมอลโดวาดีหนึ่งอันดับ สาม เจอกับเฟเนบาเช่จากตุรกีดิวิชั่นหนึ่งอันดับ สอง นัดที่แล้วเฟเนบาเช่กดไป ห้าศูนย์ ประกอบกับฟอร์มในบ้านของซิมบรูที่แพ้มากไปถึง สาม เกมจาก ห้า เกมล่าสุด ยิงได้แค่นัดละ หนึ่ง ลูกเท่านั้น คู่นี้เชื่อใจเฟเนบาเช่สวิปจากลักเซมเบิร์กดิวิชั่นหนึ่งอันดับ หนึ่ง เจอกับเดอะนิวเซนจากเวลพรีเมียร์อันดับ หนึ่ง คู่นี้เกมที่แล้วเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง ฟอร์มไม่หนีกันมาก แต่เกมนี้สวิปได้เปรียบที่เล่นในบ้าน ประกอบกับเกมลีกที่เล่นในบ้านยังไม่เคยแพ้ใครมา สี่ เกมติด ยิงอย่างน้อย สอง ลูกทุกเกม คู่นี้เชื่อใจสวิฟยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพานาติไนกอสซุปเปอร์ลีกกรีซอันดับ สอง เจอกับดนีโปรยูเครนพรีเมียร์อันดับ สอง นัดแรกที่เจอกันในรายการนี้พานาติไนกอสถล่มคาบ้านไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ประกอบกับฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของพานาติไนกอสที่ดูดีกว่า แพ้แค่เกมเดียวจาก ห้า นัดล่าสุด คู่นี้เชื่อใจพานาติไนกอส บาเต้โบริซอฟจากเบลารุสพรีเมียร์อันดับ สี่ เจอกับอาริสลิมาซอลจากไซปรัสอันดับ สาม เกมล่าสุดที่เจอกันในรายการนี้อาริสจัดหนักชนะไป หก ประตูต่อ สอง ประกอบกับฟอร์มในบ้านของบาเต้ที่ยังไม่คงที่ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง คู่นี้เชื่อใจอาริสลิมาซอลสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลฟุตบอลคู่อื่นๆเพิ่มเติมจากทั่วทุกมุมโลกเข้ากลุ่มกับพวกเราได้ฟรีนะครับกดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลย